ที่บ้านเกิดมาจากธุรกิจอสังหานะครับก็ คุณปู่นะครับก็ไปประมูลที่ในประตูน้ำได้สี่สิบไร่นะฮะแล้วก็มาเป็นยุคคุณพ่อก็มาสร้างโรงหนัง แล้วก็ ตอนหลังก็มาทำเป็นโรงแรมเพราะว่าเห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันใช้สอยแบบ ไม่ใช่มุมกว้างมุมยาวคุณพ่อก็สร้างตึกขึ้นมาเป็นตึกสูงเป็นแนวแนวชันแทนนะครับก็ตอนนั้นเป็นตึกใบหยกหนึ่งเนาะที่สูงที่สุดในประเทศไทยเป็นตึกแรกนะครับ แล้วก็ เสร็จปุ๊บห่างกันไม่กี่ปีก็เป็นใบหยกสอง ก็แปลว่าคุณพ่อสร้างตึกที่สูงที่สุดในเมืองไทยเนี่ยสองรอบครับ แล้วก็สร้างโรงแรมขึ้นมาเรื่อยก็จะเน้นเป็นโรงแรมแล้วก็เหมือนเป็นทีแรกเคยทำอพาร์ตเมนต์ด้วยแต่ตอนหลังเนี่ยโรงแรมมันบูมกว่านะครับก็มาทำโรงแรมก็สร้างหลายโรงแรมจนปัจจุบันเนี่ยก็มีสิบโรงแรมขึ้นแล้วนะครับทั้งทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมหัวช้าง Heritage Hotel นะคะ ก็เป็นหนึ่งในเครือของเอ่อโรงแรมใบหยกนะคะ
จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือว่า มันจะเป็นเอ่อโรงแรม contemporary ค่ะแล้วก็แฝงไปด้วยแบบสไตล์ไทยนะคะแต่ว่าที่แบบจุดจุดขายเลยก็คือว่าอยู่กลางอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะคือเดินออกไปแค่แบบห้านาทีอะไรก็จะถึงแบบ
ใจกลางเมือง
ห้างต่างๆแล้วค่ะสามารถช็อปปิงได้แต่ว่าพอเรากลับเข้ามาที่โรงแรมแล้วเนี่ยเราก็จะเหมือนแบบ
feel รีสอร์ทเนอะ
ใช่เป็น feel resort feel relax มากเราจะไม่รู้เลยไม่รู้สึกว่าอยู่ในเมืองเลยอยู่ใจกลางเมือง
เราก็มีแพ็กเกจเหมือนแบบคนไทยไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้ตอนนี้นะครับก็มีแพ็กเกจแบบมาทานข้าวมานอนด้วยซึ่งได้รับความนิยมค่อนข้างมากครับ พ่อเป็นคนเอาตรงๆเป็นคนฟอร์มเยอะ ก็จะแบบ
อ๋อ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะมีธุรกิจใหม่มาใครทำอะไรเขาจะไม่เคยทำ
ว่างไหมต้องถามก่อนว่างไหม
เออ เออไม่ค่อยไม่ค่อยจะแบบ อ้อมไปแล้วก็ ค่อยๆแบบพูดแซมๆว่า จะมีทำอันนี้ เห็นว่าไงบ้าง อารมณ์ประมาณนั้นคือคือไม่แบบ ไม่เรียกมาขนาดนั้นแต่ว่าบ้านที่บ้านเราเนี่ยทุกวันอาทิตย์เนี่ยหรือว่า ก็จะกินข้าวด้วยกัน
ใช
ทุกวันเกิดวันอาทิตย์
่
วันเกิด ทุกคนในบ้านนะครับแล้วก็กินข้าว
วันอาทิตย์แหละ ซึ่งเยอะมากบ้านเรา
เยอะมากเพราะบ้านเราสิบสิบกว่าคนใช่ไหม
สี่
ก็จะเจอกันบ่อยอยู่แล้วนะครับอย่างล่าสุดเนี่ย มีพื้นที่อยู่จุดหนึ่งเกือบเกือบชานเมืองนิดนึง เป็นพื้นที่ของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกเราไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ไม่เคย
ไอ้ตรงนู้นอ่ะไกลๆอ่ะ
พ่อชอบแอบที่เอาไว้
ยังไม่เคยไป
อ่าเสร็จปุ๊บมีพื้นที่
ใช่
แล้วเขาก็จะแอบไปดูแล้วหลังๆเขาก็จะเรียกเอ่อเหมือนเป็นแฟนเนี่ยแฟนบุ้งพี่เวฟแล้วก็พี่เติ้งบอลอะไรเงี้ย เหมือนเขาเอาเอา
เริ่มเรียกลูกเขย
เอาลูกเขยไปคุยแต่
เพราะว่าคุย
กลัวลูก
ลูกไม่รู้
ง่ายกว่า
ไม่ทำ
เรื่อง
ลูก
ไง
แล้วเขาลูกค่อยไม่แล้วลูกค่อยให้มาบอกเว้ย
อ่
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อ ใช
า
ไม่เว้ยค่อยให้มาบอกค่ะ
่ๆ
คือแบบแผนไม่ค่อยมีครับแต่ว่าจริงๆคือเรา
<chuckles>
จริงๆเราอัปเดตด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
เจอ เราเจอกันบ่อยกับคุณพ่ออยู่แล้วนะครับกินข้าวกันบ่อยอะไรกันบ่อยใช่
อัปเดตตลอดอยู่แล้ว แต่แต่ไม่ใช่แนวเรียกแบบประชุมหรือว่าเป็น
ใช่อาจ
ไม่มี
แผนการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้น
คือแกจะฟอร์มเยอะครับเหมือนแบบ อามาช่วยเหลือหน่อยก็จะไม่พูดนะ
ไม่ เขาจะพูดว่า
อืม
" ว่างไหมไม่ว่างไม่เป็นไรนะ"
ว่างไหมว่างไหม เออไม่ว่างไม่
อ่า
อ่าอ่า
เป็นไรนะใครจะไม่ว่าง
แต่ถ้าว่างทุกคนก็ว่างหมด
แล้วใครจะไม่ว่างมันก็ต้องว่างอะนึกออกไหม
คือคือเขาจะไม่ใช่แนวแบบว่าเรียกมาเอ้ยวันนี้นะต้องมาประชุมตึ๊ดๆแล้วก็บางทีเหมือนอีกอย่างหนึ่งเหมือนอย่างช่วงหลังไอ้โรงแรมล่าสุดเขาก็จะเริ่มรู้ว่าคือด้วยความที่หลักการทำงานของเขากับการทำงานของลูกมันไม่ค่อยเหมือนกันเขาก็จะเขาบอกว่าไปดูเลยนะ
ใช่เขารู้ ใช่
ไม่
ไปก่อน
เพราะว่า
ไม่ไม่เขาบอกว่านัดสี่คนเนี้ยไปหาดีไซเนอร์
ใช่
ไปหาก่อน
แต่เขาไม่ไป
เขาไม่ไป
เพราะว่าถ้าเขาไปก็เถียงกัน
ใช่เขา
ใช่
อ่า
บอกเลย ก็ไป สี่คน
ใช่
ตอนแรกคิดว่าเขาจะไปด้วย
นี่ไปก่อนแล้วแยกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่ไป
พอถึงวันจริง ๆ เขาบอกว่า "ไม่ไป ไปกันเลยไม่งั้นมันก็เถียงกัน
เอาไปกันเลยอาจจะ
ไม่เออ
อยู่ดี"
แล้วเขาก็จะ
ใช่
<chuckles>
ไปฟังดีไซเนอร์ตอนหลังว่าไอ้พวกนี้มันว่าไง ประมาณนี้มากกว่าครับ
อืม ค่ะ
แต่เหมือนจริงๆบ้านเราจะแชร์กันอยู่แล้วไลน์กรุ๊ปนี่คือเด้งทั้งวัน
ไลน์กรุ๊ปไหนไลน์กรุ๊ปที่ไม่มีพ่อนะ
แล้วก็เหมือน
มีสองไลน์กรุ๊ป
<laughs> มีสองไลน์กรุ๊ป
ไม่ไม่มี มี group เดียว <chuckles>
<laughs> แล้วก็เนี่ยมันเด้งกันทั้งวันอยู่แล้วคือมีอะไรก็พิมพ์บอกกันไว้ก่อนเลยเป็น information แล้วเหมือนก็คืนพ่อเขาจะมานั่งอ่านเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมีอะไรแบบด้วยความที่มันเจอกันเยอะมากตลอดเวลาอยู่แล้วเจอแบบเจอเยอะมาก
บ้านเราเจอกันเยอะเจอ
ก็เลยเหมือนจะ
เยอะ
ตลอด
ไม่ค่อยได้นั่งคุยกันแบบ
จริง ๆ
formal อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
แยกก่อนเป็นกงสีนะครับของธุรกิจครอบครัวใบหยก กับธุรกิจที่ทำแยกออกมานะครับอันเนี้ยเรา ผมมาเริ่มต้นคนเดียวก่อน สุดท้ายตอนนี้มันมีเพื่อนเข้ามาจอยด้วยมาหุ้นเป็น partner ด้วยกันเพราะว่าจะเติมเต็มในส่วนที่ผมอาจจะ ขาดไปบ้างนะครับก็เป็นธุรกิจร้านอาหารนะครับทำเป็นทั้งร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกันแล้วก็ ล่าสุดเป็นเจ๊แดงผมชอบทานชอบกินแล้วก็ เริ่มเริ่มน่าจะมาจากญี่ปุ่น นะครับผมผมเรียนที่ญี่ปุ่น แล้วก็รู้สึกว่าอาหารญี่ปุ่นในไทยนะตอนนู้นเนาะสิบปีที่แล้วเนี่ยมัน รสชาติไม่แท้อะไรเงี้ย ไอเราก็จะเป็นคนที่ชอบแบบ ชอบของแท้ผมจะไม่ค่อยถนัดเรื่องฟิวชั่นเท่าไหร่นะครับก็พยายามจะแบบ นำเสนอให้คนไทยว่าเอออันเนี้ยมันเป็น ร้านอาหารที่คนญี่ปุ่นเขาชอบทานกันนะ ก็ก็จุดที่เริ่มน่าจะเป็นตรงนั้นเป็นเป็น passion ที่ว่าเราชอบทานอาหารญี่ปุ่น แต่พอทำไปทำมาสักพักเนี่ยมันก็เริ่มแบบอยากทำอาหารไทยด้วย แต่จะไม่ทำอาหารฝรั่ง เพราะว่าทานอาหารฝรั่งไม่เป็น หลายๆคนก็บอกว่าโควิดณนาทีนี้ไปจนปีหน้าเนี่ย มันอาจจะกำลังดีขึ้น ผมก็เป็นคนหนึ่งคนที่ คิดบวกว่าดีขึ้นแต่เราก็ไม่ชัวร์ เราจะไปคาดหวังคาดคาดเดาสถานการณ์มันค่อนข้างลำบากใช่ไหมครับเดี๋ยวปิดเมืองเดี๋ยวเปิดเมืองเดี๋ยวปิดเมืองเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเจอมาแล้วเมื่อเมื่อสองปีเต็มนะฮะ ฉะนั้นครั้งนี้เรารู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดอะ เงินเราไม่ได้หายไปไหนมันเป็น asset เราจะเปิดไม่เปิดไม่รู้แหละมันเป็น asset ที่เราสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วคือผมผมเชื่อว่าไอ้โควิดเนี่ย มันคงอยู่กับเราไปตลอดแต่ว่ามันคงเบาลงนะครับอาจจะมีโรคใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะน่ากลัวกว่านะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่เราอยู่กับเราอยู่กับลูกกับหลานเราอะ ผมว่าก็เห็นด้วยกับกับคุณพ่อที่แบบสร้างตึกตรงนี้ขึ้นมาครับ เราไม่ได้แบบดำเนินชีวิตแล้วใช้คำว่าใบหยก แล้วมันจะพิเศษกว่าคนอื่นเราพยายามจะแบบว่า defend นะฮะ defend ว่าเราเองก็มีความสามารถ เราทำเป็นนะผมจะพูดอยู่เสมอว่าไอ้ที่แบบการสร้างเนี่ย มันยากมากเป็นสิ่งที่คุณพ่อสร้างมาเนี่ยยากมากหลายๆคนที่แบบสร้างขึ้นมาจากจากศูนย์เนี่ยผมชื่นชมเขามากนะแต่ว่าการที่แบบรักษาเอาไว้ แล้วก็ ไม่ให้มันด้อยลงหรือการพัฒนาต่อยอดมากขึ้นเนี่ยมันก็ยากไม่แพ้กันนะครับซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้ ทุกนาทีเนี้ยผมก็ทำอยู่ในเวของผมและน้องๆหรือจริงๆไม่ใช่น้องแค่สี่สามคนเนี้ยก็จะเป็นน้องๆเจนใหม่ของของของครอบครัวซึ่งมีทั้ง เขาเรียกใช้คำว่าอะไรลูกพี่ลูกน้องด้วยช่วยกันทำอยู่นะครับซึ่งผมเองน่าจะเป็นหัวหน้าที่สุดนะครับก็พยายาม ระดมสมอง brainstorm ว่าเราจะทำยังไงให้ต่อยอดได้เช่นว่าตึกเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ทำยังไงให้มันน่าสนใจทำยังไงให้คนเนี่ยเข้ามา เพราะหลังจากนี้มันก็อาจจะไม่ใช่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เรามาเที่ยว มันก็จะเป็นคนรุ่นพวกเราเนี่ยแหละแล้วเราชอบอะไรเราก็นำเสนอสิ่งนั้นฉะนั้นถามผมว่าผมมีความกดดันอะไรไหมหรือว่ามีมี มีเขาเรียกอะไรมี มีปมป่ะเรื่องเรื่องเครียดหรือเปล่าเนี่ยผมผมไม่ได้เครียดแต่ผมแค่รู้สึกว่ามัน challenge มากกว่า
ตอนนี้บุ้งก็รับผิดชอบในส่วนของตลาดพวกขายส่งเสื้อผ้าของตลาดประตูน้ำใบหยกอะค่ะ คือดูทั้งหมดให้คุณพ่อ ก็จริงๆเป็นผู้หญิงตัวเล็กมาดูก็ไม่ได้ยากมาก มีแค่การเรียนรู้ช่วงที่จะรับช่วงต่อ จากคนเก่าเท่านั้นนะคะที่เราต้องมาดูดูอย่างละเอียด คุณพ่อจะสอนให้เลยว่า เอ่อถ้าเราจะแบบ รักษาลูกค้าเราก็ต้องให้ใจกับลูกค้าอะไรเงี้ยก็ช่วงช่วงที่เขาประสบปัญหากันเรื่องโควิดอะไรเงี้ยบุ้งก็เป็นเป็นที่แรกที่ลดให้ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะจนจนเราก็หยุดการค่าเช่าไปเลย จริงๆบุ้งโชคดีที่มีลูกน้องที่ เข้าขากันได้ดี เราจะคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็จะมีเข้าไปอาทิตย์ละ สามถึงสี่ วัน เพราะตอนนี้บุ้งต้องเลี้ยงลูกด้วย เพราะว่าบุ้งเลี้ยงเอง มีมีพี่เลี้ยงช่วยเลี้ยงบางเวลาที่แบบผลัดกันนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็คือธุรกิจส่วนตัวก็คือมาทำเจลเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกับกับพี่น้องสี่คนก็ก็ไปได้ดีเรื่อยๆอะค่ะก็ช่วงแรกๆที่มาแรกๆก็บูมอยู่ของเราก็คือจะแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าเราผสมพวกสารสกัดจากธรรมชาติทำให้มือชุ่มชื้นมากเราฉีดได้ทั้งวันเลย คือฉีดได้บ่อยแบบ ชั่วโมงละสามครั้งสี่ครั้งโดยที่มือเราไม่แห้งเพราะเราเราผสมแบบเป็นแบบเกรดพรีเมียมใช้สำหรับเด็กแล้วเป็นแอลกอฮอล์ food grade ด้วยใช้ฉีดจานฉีดมือฉีดอะไรได้หมดเลยค่ะ
คืออย่างโรงแรมหัวช้างเนี่ยเราทั้งคู่ก็เรียกได้ว่าเข้ามาตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มเปิดต้นแรกๆเลยนะคะแล้วก็ เอ่อ คือด้วย job title ของเราอะตำแหน่งเราเวลาที่ในนามบัตรอะไรก็จะเขียนอยู่แล้วว่าเป็น assistant to chairman เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะมีคำสั่งตรงอะไรลงมาจากประธานก็คือคุณพ่อคุณพ่อก็จะ ผ่านมาที่สองคนนี้แล้วก็ลงมาอีกทีเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีแบบ specific ว่าเราจะต้องดูเอ่อ marketing ดูตัวเลขหรือว่าอะไรที่มันเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีแผนกของเขาที่รับผิดชอบอยู่แล้วซึ่งเราเราก็ไม่อยากจะไปก้าวก่ายในงานของ แต่ละคนที่เขารับผิดชอบเพราะฉะนั้นอย่างเราก็จะเป็นเนี่ยค่ะ assistant ก็คือมีอะไรก็ลงมาเช็คเช็คแล้วก็ต่ออีกทีนึงผ่านจากท่านประธานลงมาอาจจะยุ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอนาคตครอบครัวก็คือบุ๋มคิดว่าคือถ้าสมมติว่าบุ๋ม success ในธุรกิจที่บุ๋มออกมาทำเองแล้วเนี่ยยังไงบุ๋มก็ต้องกลับมาทำของครอบครัวการที่ออกมาทำแฟชั่นมันแค่เป็น passion ของเราแต่ถ้าถามว่าถ้าจะให้บุ๋มต้องเลือกกลับมาที่จะทำเต็มตัวยังไงบุ๋มก็ต้องทำธุรกิจโรงแรมอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเป็นต้นมาคือตั้งแต่มหาลัยตั้งแต่อะไรเนี่ยคือเราอยู่กับสิ่งนี้มาตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
ก็คือเรียกว่าโตมากับมัน
โตมากับมันแล้วบุ๋มก็รู้เลยว่าบุ๋มสามารถ hospitality ได้เต็มที่คือไม่ว่าลับหลังจะขี้โมโหขี้หงุดหงิดหรืออะไรขนาดไหนต่อหน้าลูกค้าต่อหน้าแขกหรือต่อหน้าคือเป็นอีกคนไปเลยค่ะคือก้มหัวได้ยอมได้เราเดินโค้งเราเปิดประตูให้คือมันไม่ได้คือเหมือนเหมือนมันอยู่ในตรงนี้มาตลอด
ส่วนบุ๊กนะคะ ถ้าอนาคตถ้าเรื่องธุรกิจก็ ยังไม่ได้ plan อะไรอะเพราะว่าเหมือนว่าด้วยสถานการณ์โควิดก็คืออยากทำอยากให้ เอ่อธุรกิจท่องเที่ยวของเราเนาะก็ คงตัวมั่นคงอะไรก่อนเหมือนกลับมาแบบว่าเป็น routine ที่ เหมือนสมัยก่อนโควิดก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็กะว่าถ้ามีเวลาอะไรก็จะค่อยไปทำ เรื่องที่เราอยากทำเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
La testa gira come la ruota di un Luna Park. Dammi la mano, scappiamo più in là.